ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด การตั้งคำถาม ในใจกลางของเมืองสัตว์ร้ายเมืองที่สง่างามและใหญ่โตที่ตั้งตระหง่านอยู่สูงตระหง่าน มันคือคฤหาสน์ของเจ้าเมืองที่ลึกลับและสง่างามที่ทุกคนในเมืองสัตว์ร้ายเรียกมันว่า คฤหาสน์ของเจ้าเมืองเปรียบเสมือนสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ที่เกาะอยู่ในใจกลางเมือง เปล่งรัศมีอันน่าเกรงขาม มีคฤหาสน์อยู่แต่ละทิศทั้งสามทิศตะวันออกทิศตะวันตกและทิศใต้การตกแต่งที่หรูหราของคฤหาสน์ทั้งสามหลังนี้ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ผนังของคฤหาสน์ล้วนทำด้วยหยกล้ำค่าซึ่งส่องประกายอย่างอบอุ่นภายใต้แสงจันทร์ กระเบื้องเคลือบบนหลังคามีสีสันและแวววาว ประตูและหน้าต่างแกะสลักด้วยลวดลายอันวิจิตรงดงาม ไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์มงคลควบม้าหรือนางฟ้า หลิงวาทุกรายละเอียดแสดงให้เห็นถึงความหรูหราขั้นสุดยอด คฤหาสน์ทั้งสามหลังนี้สร้างมุมที่ล้อมรอบคฤหาสน์ของเจ้าเมืองอย่างแน่นหนา ก่อให้เกิดระบบการป้องกันที่ไม่อาจทำลายได้ คฤหาสน์ต่างๆสะท้อนถึงกันแอและกันใครก็ตามที่ต้องการโจมตีคฤหาสน์ของเจ้าเมืองจะต้องฝ่าแนวป้องกันของคฤหาสน์ทั้งสามแห่งนี้ก่อน คฤหาสน์ทั้งสามแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของนายพลสัตว์ร้ายทั้งสามภายใต้เจ้าเมือง พวกเขาไม่เพียงแต่เป็นที่พักอาศัยของนายพลสัตว์ร้ายเท่านั้น แต่ยังเป็นอุปสรรคสำคัญต่อคฤหาสน์ของเจ้าเมืองอีกด้วย ในช่วงดึกเมืองสัตว์ร้ายทั้งหมดจมอยู่ในความเงียบงัน ทุกอย่างเงียบสงบยกเว้นยามที่ปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนตามหน้าที่ เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องไปตามถนนที่ว่างเปล่า เพิ่มความเงียบสงบในยามค่ำคืน อย่างไรก็ตามในคฤหาสน์ทางทิศตะวันออกแสงไฟยังคงสว่างอยู่ซึ่งสร้างความแตกต่างอย่างมากกับความมืดโดยรอบ บรรยากาศในห้องโถงตึงเครียดเล็กน้อย มีพระวัยกลางคนสูงแปดฟุตนั่งอยู่ที่ศีรษะ เขาคือนายพลซิงหนึ่งในสามนายพลสัตว์ร้ายผู้ยิ่งใหญ่ ดวงตาของนายพลซิงเป็นเหมือนระฆังลึกและแหลมคมราวกับว่าเขาสามารถมองผ่านหัวใจของผู้คนได้ ปล่อยอากาศอันสง่างามที่ทำให้ผู้คนไม่กล้ามองโดยตรง เขาสวมเสื้อคลุมสีดำปักด้วยลวดลายสีทองและเปล่งประกายด้วยการเคลื่อนไหวของเขา ทำให้เขายิ่งมีเกียรติมากยิ่งขึ้น ไปเฉิงสิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องจริงเหรอ มีพระมังกรอยู่ในคุกนั้นจริงๆ หรือและพวกเขามาจากกลุ่มมังกรทอง เสียงของนายพลซิงต่ำและทรงพลังดังก้องไปทั่วห้องโถงด้วยความสงสัยและความอยากรู้อยากเห็น เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและจ้องมองไปเฉิง อย่างใกล้ชิดราวกับว่าเขาต้องการเห็นข้อบกพร่องในสีหน้าของเขา ไปเฉิงนั่งที่ด้านล่างของโต๊ะและตอบอย่างมั่นใจ นายพลซิงฉันกล้าหลอกลวงคุณได้ยังไงทุกสิ่งที่ฉันพูดนั้นเป็นเรื่องจริง มีร่องรอยของความกระตือรือร้นในดวงตาของเขา และเขาก็โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยโดยหวังว่านายพลจะเชื่อเขา เขารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นแปลกประหลาดเกินไป แต่ถ้าเขาไม่แจ้งให้นายพลทราบเขาก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาที่ใหญ่กว่านี้อีกในอนาคต หลังจากได้ยินสิ่งนี้นายพลซิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่ายังไม่เชื่อสิ่งที่ไปเฉิงพูด ในเวลานี้แขกคนหนึ่งกล่าวว่าแม่ทัพซิงไม่เคยมีพระมังกรที่แท้จริงในเมืองสัตว์ร้ายแห่งนี้มานับพันปีแล้วไม่ต้องพูดถึงสักคนจากตระกูลมังกรทองเลย ไปเฉิงคนนี้เพิ่งแปลงร่างเป็นงูเขาสวมเขามังกรปลอมและแค่อยากทำตัวเหมือนมังกรฉันคิดว่าเขาคงคลั่งไคล้ที่จะแปลงร่างเป็นมังกรและมีอาการหวาดระแวง คำพูดของรัฐมนตรีรับเชิญเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยและความสงสัยมุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยและมีแววตาดูถูกเหยียดหยามแขกคนอื่นๆก็พยักหน้าเห็นด้วยและมีการสนทนาเสียงต่ำดังลั่นในห้องโถง หลังจากได้ยินสิ่งนี้ไปเฉิงก็เริ่มวิตกกังวลและปกป้องเสียงดังอย่าใส่ร้ายคนอื่นฉันเห็นกับตาของตัวเองฉันจะผิดได้อย่างไร ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงดวงตาของเขาฉายแววด้วยความโกรธและมือของเขาก็กำหมัดแน่นราวกับว่าเขาจะรีบเร่งเพื่อโต้เถียงกับแขกเมื่อใดก็ได้ เขาไม่เคยคิดเลยว่าคำพูดที่แท้จริงของเขาจะถูกตั้งคำถามและใส่ร้ายในลักษณะนี้ แขกอีกคนยังพูดต่อฉันก็คิดว่าสิ่งที่เพื่อนลัทธิเต่าไปพูดนั้นค่อนข้างแปลกเขาบอกว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงพระภิกษุระดับเก้าในอาณาจักรความทุกข์ยากแต่ตัวเขาเองเป็นอาณาจักรมหายานระดับที่สี่ในท้ายที่สุดเขาถูกสังหารโดยอาณาจักรแห่งความทุกข์ยากเป็นไปได้อย่างไร บทที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ผ่านการรับรอง ขณะที่แขกพูดเขาก็ส่ายหัวด้วยสีหน้าไม่เชื่อ ไปเฉิงพูดอย่างช่วยไม่ได้สิ่งที่ฉันพูดนั้นเป็นเรื่องจริงหากคุณไม่เชื่อฉันสามารถพาคุณเฉินมาเป็นการส่วนตัวได้ อย่างไรก็ตามนายพลจะต้องออกคำสั่งนิรโทษกรรมเพราะเขายังอยู่ในคุก น้ำเสียงของเขาบ่งบอกถึงความสิ้นหวังและความคับข้องใจเขารู้ดีว่าหากไม่มีคำสั่งนิรโทษกรรมนายเฉินจะไม่สามารถถูกนำออกจากคุกได้ ไปเฉิงฉันคิดว่าคุณแค่อยากให้นายพลให้อภัยคุณเพื่อจะได้ช่วยชีวิตคนที่คุณต้องการช่วยใช่ไหม คนอื่นๆตั้งคำถามถึงแรงจูงใจของไปเฉิง ดวงตาของชายคนนี้มีความสงสัยและเขาก็มองตรงไปที่ไปเฉิงราวกับว่าเขาต้องการอ่านใจของเขา ฉันไม่ทำฉันจะพาคุณเฉินมาที่นี่เพื่อให้คุณได้เห็น ไปเฉิงตะโกนเสียงดังเพื่อแสดงความจริงใจและความถูกต้องของสิ่งที่เขาพูด เสียงของเขาดังก้องไปทั่วห้องโถงด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นแปลกประหลาดเกินไป ไม่น่าแปลกใจที่ทุกคนจะไม่เชื่อ เอาละหยุดเถียงได้แล้ว นายพลซิงขมวดคิ้วและพูดด้วยใบหน้าที่น่าเกลียดมากกว่า พวกคุณทุกคนเป็นแขกของฉันและคุณควรจะรวมกันเป็นหนึ่ง คุณจะต่อสู้ในรังนี้ได้อย่างไร ตอนนี้นายพลอีกสองคนกำลังแอบฝึกฝนกองกำลังและต้องการจะไล่พวกเราออกไป ถ้าเราอย่ารวมตัวกันเราจะถูกไล่ออกจากเมืองสัตว์ร้ายและอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร คำพูดของแม่ทัพซิงราวกับค้อนอันหนักหน่วงทำให้ทุกคนตื่นขึ้นทุกคนปิดปากทันทีด้วยสีหน้ากังวล พวกเขารู้ดีว่าในเมืองสัตว์ร้ายแห่งนี้ หากพวกเขาสูญเสียการคุ้มครองของนายพล สิ่งชีวิตของพวกเขาจะไม่ใช่เรื่องง่าย ไปเฉิงนี่คือคำสั่งนิรโทษกรรมคุณสามารถนำติดตัวไปด้วยได้ในวันพรุ่งนี้ ฉันยังต้องการที่จะดูว่าพระมังกรคนนี้คือใคร ปรมาจารย์อาณาจักรความทุกข์ยากระดับเก้าสามารถเอาชนะคุณได้ พระภิกษุมหายานระดับสี่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนความสามารถเช่นนั้น หลังจากที่นายพลซิงพูดจบเขาก็โยนแสงสีขาวออกมาไปเฉิงยื่นมือออกไปคว้ามันและมีสัญลักษณ์เล็กๆปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา โทเค็นเปล่งแสงอันนุ่มนวลและมีอักษรรูนลึกลับสลักอยู่บนนั้น นี่คือคำสั่งนิรโทษกรรมซึ่งมีอำนาจที่จะปล่อยตัวนักโทษในคุกเมืองสัตว์ร้าย เมื่อเห็นว่ามีคำสั่งนิรโทษกรรมอยู่ในมือ ไปเฉิงก็สัญญาทันที พรุ่งนี้ฉันจะพาคุณเฉินมาที่นี่แน่นอน เขายึดคำสั่งอภัยโทษไว้แน่นราวกับมีความหวังของตัวเองและแอบสาบานในใจว่าจะต้องทำให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่เขาพูด ในวันที่สองทันทีที่รุ่งเช้าไปเฉิงรีบไปที่เรือนจำเมืองสัตว์ร้ายพร้อมกับคำสั่งนิรโทษกรรมในมือ ขั้นตอนของเขารวดเร็วและมีร่องรอยของความกระตือรือร้นในดวงตาของเขา เขาแค่อยากจะพานายเฉินออกจากคุกโดยเร็วที่สุด ทันทีที่เขาเข้าไปในคุกกัปตันโจก็หยุดเขาไว้ กัปตันโจพูดด้วยสีหน้าไร้ความกรุณา ไปเฉิงคุณมีหน้าที่รับผิดชอบในการนำคนไปดูแลต้นไม้โบราณเท่านั้น และคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปในห้องขัง กัปตันโจกอดอกและยืนอยู่ตรงหน้าไปเฉิง ขวางทางของเขาด้วยแววตาที่ระมัดระวัง ไปเฉิงอธิบายอย่างรวดเร็ว กัปตันโจฉันมาที่นี่เพื่อปล่อยนักโทษตามคำสั่งของนายพลซิง จำเป็นต้องได้รับการอภัยโทษเพื่อปล่อยตัวนักโทษ คุณมีการอภัยโทษไหม กัปตันโจถาม เขาไม่ยอมรับคำสั่งอภัยโทษในทันที แต่มองไปเฉิงอย่างระมัดระวังราวกับกำลังตัดสินความถูกต้องของคำพูดของเขา แน่นอน ไปเฉิงกล่าวพร้อมออกคำสั่งนิรโทษกรรมโดยตรง คำสั่งนิรโทษกรรมปล่อยแสงจางๆในมือของเขาและดูสะดุดตาเป็นพิเศษ กัปตันโจขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นคำสั่งนิรโทษกรรม แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้น แต่เขาก็ยังคงขยับร่างกายออกไปให้พ้นทาง ท้ายที่สุดแล้วคำสั่งนิรโทษกรรมได้รับการยอมรับจากทั้งเมืองอสูร นายพลสัตว์ร้ายทั้งสามมีอำนาจในการออกคำสั่งนี้ และเขาไม่สามารถหยุดมันได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมชิวหยูถึงกล้าสร้างปัญหามาก่อนและไม่กลัวที่จะติดคุก เนื่องจากพ่อของเขาเป็นหนึ่งในนายพลสัตว์ร้าย แม้ว่าเขาจะถูกจับและจำคุกเขาก็สามารถได้รับการปล่อยตัวพร้อมกับคำสั่งนิรโทษกรรม บทที่ สี่พันหกร้อย นี่คือบ้านของฉัน กัปตันโจแอบไม่มีความสุขแต่เขาไม่มีทางเลือกนอกจากเฝ้าดูไปเฉิงเดินเข้าไปในห้องขัง ไปเฉิงเข้าไปในห้องขังและเมื่อเขาเห็นเฉินปิงเขาก็พูดอย่างมีความสุข คุณเฉินได้รับคำสั่งนิรโทษกรรมแล้วฉันสามารถพาคุณออกไปได้แล้ว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สนุกสนาน และมีร่องรอยของความคาดหวังในดวงตาของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะได้เห็นสีหน้าประหลาดใจของทุกคนเมื่อเห็น มิสเตอร์เฉิน ถ้าฉันไม่ออกไปคุณสามารถใช้คำสั่งนิรโทษกรรมเพื่อพาเขาไป เฉินปิงชี้ไปที่พี่ชายของเหยาเหมยแล้วพูด เฉินปิงดูสงบและดูเหมือนจะไม่สนใจว่าเขาจะออกจากคุกได้หรือไม่ เขากังวลเรื่องความปลอดภัยของเหยาเหมยและน้องชายของเขามากกว่า ไปเฉิงดูเขินอายและพูดว่า คุณเฉินคำสั่งนิรโทษกรรมนี้ใช้กับคุณเป็นพิเศษ นายพลซิงต้องการพบคุณ ฉันบอกนายพลซิงเกี่ยวกับคุณแล้วแต่ไม่มีใครเชื่อและยืนกรานที่จะให้ฉันพาคุณไปที่คฤหาสน์ของนายพล หากมีคำสั่งนิรโทษกรรมนี้ให้กับผู้อื่น และคุณไม่สามารถไปที่คฤหาสน์ของนายพลได้ ฉันจะอธิบายได้ยาก และหลายๆคนจะคิดว่าฉันโกหก และนายพลซิงจะไม่เชื่อใจฉัน น้ำเสียงของไปเฉิงบ่งบอกถึงความสิ้นหวังและความวิตกกังวล เขาไม่รู้ว่าจะชักชวนเฉินปิงได้อย่างไร เมื่อพี่ชายของเหยาเหมยได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้สึกกังวลทันทีเขากลัวว่าเฉินปิงจะทิ้งเขาไว้ตามลำพังหากเขาถูกปล่อยตัวตามคำสั่งนิรโทษกรรม เขาจะไม่มีวันจากไป ดวงตาของเขาแสดงความกลัวร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยและเขาก็จับมุมเสื้อผ้าของเฉินปิงไว้แน่น ราวกับว่าเขากำลังจับฟางเส้นสุดท้ายช่วยชีวิต เฉินปิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คุณต้องพาเขาออกไปก่อนตามคำสั่งนิรโทษกรรม คุณรอฉันอยู่นอกคุกในตอนเย็นแล้วฉันจะตามคุณไปที่คฤหาสน์ของนายพล มีร่องรอยของความมุ่งมั่นในสายตาของเฉินปิงเขารู้ว่าเขาไม่สามารถเห็นพี่ชายของเหยาเหมยติดอยู่ในคุกได้ และหากเขาต้องการออกจากคุกเขาก็ไม่จำเป็นต้องได้รับคำสั่งนิรโทษกรรมเลย เมื่อเห็นเช่นนี้ไปเฉิงก็ตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจ จากนั้นจึงพาน้องชายของเหยาเหมยออกไป เมื่อออกเดินทางเฉินปิงบอกเหยาเหมยถึงที่อยู่ของโรงแรมของพี่ชายของเธอ ซึ่งเหยาเหมยกำลังรอเขาอยู่ หลังจากที่พี่ชายของเหยาเหมยขอบคุณเฉินปิงอย่างล้นเหลือเขาก็เดินตามไปเฉิงและจากไปอย่างรวดเร็ว และหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะมีอิสรภาพและความกตัญญูต่อเฉินปิง กัปตันโจรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อเห็นว่าคนที่ไปเฉิงพาออกมาไม่ใช่เฉินปิง เขาคิดว่าไปเฉิงได้ขอคำสั่งนิรโทษกรรมและจะปล่อยตัวเฉินปิงอย่างแน่นอน แต่เขาไม่คาดคิดว่าจะไม่ใช่เฉินปิง ดวงตาของเขามีความสงสัยและเขาก็แอบเดาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไปเฉิงและเฉินปิง หลังจากที่ไปเฉิงปล่อยตัวน้องชายของเหยาเหมยแล้ว เขาก็ยังคงนำผู้คนไปเฝ้าใต้ต้นไม้โบราณ แม้ว่าเขาจะกังวลเล็กน้อยว่าเขาจะพาเฉินปิงไปที่คฤหาสน์ของนายพลได้สำเร็จในตอนกลางคืนหรือไม่ แต่เขาก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ของเขาอย่างมีสติ เมื่อถึงเวลาพักผ่อนเฉินปิงก็เดินใต้ต้นไม้โบราณอีกครั้ง หลังจากการทดสอบเมื่อวานนี้เฉินปิงเจาะจิตสำนึกของเขาเข้าไปในต้นไม้โบราณโดยตรงโดยไม่ลังเลในเวลานี้ หลังจากนั้นทันทีวิญญาณของเขาก็ปรากฏขึ้นในความสับสนวุ่นวายทันที ล้อมรอบด้วยพลังวิญญาณอันหนาทึบ พลังทางจิตวิญญาณเหล่านี้เปรียบเสมือนหมอกที่แผ่กระจายออกมาอย่างนุ่มนวล เมื่อเฉินปิงอยู่ในนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเข้าสู่แดนสวรรค์ลึกลับ เฉินปิงรู้ว่านี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากในการปรับปรุง แม้ว่าครึ่งชั่วโมงจะไม่นานแต่เขาดูดซับพลังทางจิตวิญญาณรอบตัวเขาอย่างสิ้นหวัง และระดับพลังยุทธของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน เขาหลับตาลงอย่างแน่นหนาและอุทิศตนอย่างสุดใจให้กับกระบวนการดูดซับพลังทางจิตวิญญาณ และรัศมีบนร่างกายของเขายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดแล้วพลังทางจิตวิญญาณเหล่านี้อยู่ในร่างของพระภิกษุอื่นๆมันเร็วกว่าการดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณแล้วใช้ทักษะเวทมนต์เพื่อแปลงเป็นพลังทางจิตวิญญาณ ขณะที่เฉินปิงดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณรอบตัวเขาอย่างเมามัน แสงสีขาวก็ค่อยๆควบแน่น และในที่สุดก็กลายเป็นชายชราคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหน้าเฉินปิง